สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับ วันนี้ลุงจะมาสรุปการเลี้ยงไก่สามสายพันธุ์นะครับ ที่ลุงได้เลี้ยงไว้บนคอกลอยนะครับ ที่ได้ทำคลิปไว้ตั้งแต่ต้นเมื่อตอนที่นำลูกไก่มาเลี้ยงและจนถึงวันนี้ไก่รุ่นนี้ก็ได้จับขายไปหมดแล้วนะครับ วันนี้ลุงก็จะมาสรุปให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง ขายได้สักเท่าไหร่นะครับ กำไรหรือขาดทุนอย่างไรนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ ไก่ที่ลุงได้นำเข้ามาในคอกอนุบาลวันนั้น ช่วงอนุบาลลุงก็ได้มีการทำคลิป เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้วัคซีนการตัดปาก ตามระยะอายุของลูกไก่นะครับ พี่น้องก็กลับไปดูกันได้นะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับ ซึ่งในช่วงอนุบาลนี้ก็จะมีลูกไก่ตายอยู่หนึ่งตัวนะครับ เป็นลูกไก่ที่อ่อนแอมาจากการเดินทางนะครับ อาหารที่ลุงให้ลูกไก่กินก็จะเป็นอาหารไก่เนื้อนะครับ ให้กินอาหาร สำเร็จล้วนๆโดยใส่ให้กินตลอดวันนะครับ ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนะครับ ในช่วงอนุบาลจนถึง สิบสี่ วัน อาหารก็หมด ไปจำนวน เจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ หลังจากนั้นก็นำเขาเข้าไปสู่คอกขุนนะครับ หลังจากที่นำไก่เข้าคอกขุนก็มีไก่ตายเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ จากที่ลุงขนย้ายกับป้าวันนั้นนะครับ ไก่ก็ หัวของไก่ก็ไปโดนกับขอบประตูนะครับ และก็มาตายเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนอายุ สี่สิบห้า วัน โดยลุงก็ไม่รู้สาเหตุนะครับว่า มันตายเพราะสาเหตุอะไร เพราะว่า มันก็ไม่มี อาการอะไรมาก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะตายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีไก่ตายเพิ่มอีกเลยนะครับ จนถึงจับขายเมื่อตอนอายุ เจ็ดสิบ วันนะครับ ซึ่งพ่อค้าก็มาจับที่เล้านะครับ สองร้อย ตัว ซึ่งมาตอนหัวค่ำในวันนั้นนะครับ ลุงก็ได้ทำคลิปเอาไว้ เมื่อวันที่ผ่านมานะครับ น้ำหนักที่ได้ก็ สี่ร้อยสิบห้า กิโลนะครับ ในจำนวนไก่ สองร้อย ตัวนะครับ ราคาหน้าเล้าในวันนั้นก็ได้ กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทนะครับพี่น้อง ส่วนไก่ที่เหลือลุงก็จับไปส่งเองนะครับ ก็ได้น้ำหนัก สองร้อยสิบสี่ กิโลนะครับ ซึ่งราคาที่ลุงไปส่งให้แม่ค้าก็เป็นราคา แปดสิบห้า บาทนะครับ เป็นราคาที่เราไปส่งให้แม่ค้าถึงที่นะครับ สรุปรวมน้ำหนักไก่ที่ได้ทั้งหมดนะครับ ไก่ชุดนี้ที่ลุงได้ขายไป สามร้อย ตัว น้ำหนักทั้งหมดก็ได้ หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลครับ เป็นเงินที่ขายได้ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทครับพี่น้องครับ ในส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะเป็นค่าอาหารซะส่วนใหญ่ครับพี่น้อง อาหารทั้งหมดตั้งแต่เลี้ยงมาจนถึงขายหมดตอนอายุ เจ็ดสิบ วันนี้นะครับ ก็ใช้อาหารไป สามสิบแปด กระสอบนะครับ ราคาอาหารที่ลุงใช้ก็กระสอบละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าอาหารทั้งหมดก็ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนค่าลูกไก่บวกค่าเดินทางไปรับลูกไก่ก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ค่าน้ำค่าไฟ ก็ สองพัน บาทนะครับ ค่าวิตามินอีกหนึ่งห่อนะครับ ขนาด หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ค่าแกลบสำหรับรองพื้นคอกก็จำนวน สามร้อย บาทนะครับ เป็นแกลบรองพื้นคอกตอน อนุบาลลูกไก่นะครับ เพราะว่าตอนขุนก็ไม่ได้ใช้แกลบนะครับ เพราะว่าขุนบนคอกลอยนะครับ เป็นคอกนี้นะครับ ถ้าหากว่า เลี้ยงบน คอกแบบพื้นล่างแบบใช้แกลบก็จะ เพิ่มค่าแกลบไปอีกเล็กน้อยนะครับ รวมเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ สามหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเมื่อหักจากรายได้ทั้งหมดแล้วก็จะเหลือเป็นส่วนของกำไรนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในการเลี้ยงไก่ลูกผสม สามสายพันธุ์ สามร้อย ตัวนี้นะครับ โดยที่ยังไม่ได้หักค่าแรงนะครับ เพราะลุงเลี้ยงก็ไม่ได้ คิดค่าแรงนะครับ เพราะว่าลุงเลี้ยงเอง ก็ไม่ได้คิดค่าแรงตัวเอง ถือว่า ได้ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เป็นรายได้เสริมไปอีกด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้คิด ค่าแรงตัวเองนะครับ ถ้าหากว่า ท่านใดจะคิดหักเป็นค่าแรงของตัวเองเพิ่มอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การเลี้ยงไก่สามสายพันธุ์ในปัจจุบันของลุงลุงก็จะนำลูกไก่มาลง เลี้ยงทุกสองอาทิตย์นะครับ หรือว่า สิบสี่ วันต่อหนึ่งครั้งเพื่อ ที่จะส่งให้แม่ค้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยการลงเลี้ยงครั้งละ สามร้อย ตัวครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ลุงก็จะได้ขายไก่ให้กับแม่ค้าประมาณเดือนละ หกร้อย ตัวครับ การเลี้ยงไก่จำนวนเดือนละ สามถึงสี่ พันตัวก็สามารถเลี้ยงเองได้นะครับ คนเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้คนงาน หากว่าเป็นคนหนุ่มสาวหรือคนที่สุขภาพดีหน่อยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆลุงเขาก็เลี้ยงกันอยู่นะครับ ส่วนลุงสุขภาพไม่ค่อยดี ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับพี่น้อง รายได้และรายจ่ายก็จะตามสัดส่วนที่เราเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าส่งแม่ค้าคนกลางก็อาจจะได้ราคาไก่ที่ต่ำกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่มีข้อดีที่ว่าเราได้ส่งไก่เป็นจำนวนมากได้ ส่วนของลุงลุงก็จะได้ราคาที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ดีกับตรงที่ลุงได้ส่งให้กับ แม่ค้าที่เขาเป็นโรงเชือดที่เขาขายในตลาดโดยตรงนะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ เขาจะรับไก่ของเราได้ จำนวนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ ในส่วนของกำไรก็จะไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ช่วงราคาไก่ บางช่วงก็ไก่ก็จะมีราคาสูง บางช่วงก็ไก่ก็จะมีราคา ต่ำกว่านี้นะครับ ซึ่ง ราคาอาหารก็เป็นบางช่วงเหมือนกันนะครับ บางช่วงราคาอาหารก็จะถีบตัวสูงขึ้นมาก บางช่วงก็ ลดลงมาหน่อยเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ ผลกำไรในแต่ละคอกในแต่ละเล้ามันก็ไม่เท่ากันนะครับ พี่น้องครับ ที่สำคัญการเลี้ยงไก่ก็ต้องมีใจรักนะครับ ต้องมีความใส่ใจ หมั่นดูแลหมั่นสังเกตนะครับ ถ้าหากว่าเห็นตรงไหนผิดสังเกตก็จะต้องไม่ละเลยนะครับ เท่านี้การเลี้ยงไก่ก็ จะได้ผลผลิต ที่ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนลุงจะได้ทำคลิปอีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สุขภาพลุงก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ พี่น้องก็อาจจะสังเกตได้ในช่วงนี้ลุงก็จะไม่ค่อยได้ ลงคลิปต่อเนื่องนะครับ ลุงก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ พี่น้องที่ติดตามลุงอยู่ก็ ตั้งแต่แรกก็คงจะ เห็นกันบ้างแล้วนะครับ ที่ลุงได้เคยเล่าเรื่องสุขภาพของลุงเองใน คลิปที่ว่าทำไมลุงถึงอยากทำคลิป ลงสื่อโซเชียลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความกรุณาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ขอความสุขความสมหวังจงมีแก่ทุกท่านทุกๆคนนะครับ ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ